สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโปรโมทช่องเพื่อนนะครับ ช่องพี่ไฟนะครับเขามีสองช่องนะครับ พิมพ์เลยว่า ไฟคนเทพนะครับ พิมพ์ไปนะครับว่าไฟคนเทพ พี่ผมขอเวลาพิมพ์นิดนึงนะครับ นี่นะครับไฟคนเทพ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ช่องนี้เลยนะครับผู้ติดตาม ก็ช่วยติดตามให้หน่อยนะครับ ก็ ถ้าใครอยากให้ผมไป นี่นะครับ เขา เขียนชื่อไว้แบบนั้นนะครับ ถ้าใคร อยาก ติดตามช่องพี่เขานะครับกดไปเลยผมก็ติดตามเขาพี่เขาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับนี่อ๋อพี่เขาก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับเขามีช่องหนึ่งครับช่อง F อะไรนี่แหละมันจะไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย